กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเป็นไงบ้างคิดถึงผมไหมผมคิดถึงคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะหายหน้าหายตาไปนานครับผมวิ่งเราลงช้าแล้วเนี่ยเฮ้ยนายนาย เอ เอฟ เค เหรอ เราไปแล้วนะ <laughs> ขอปืนหน่อยครับสักกระบอกนี่โปรดนี่ไง ดี พี มาทัด โอเคเอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าอยู่ข้างหลังนึกว่าอยู่ข้างหลังนายอยู่ตรงไหนนายอยู่ตรงไหนมีเกาะตรงนี้มีเกาะมีเกาะมีหมวกยิงไม่ทันมันก้มเก็บของเมื่อกี้ Nope. โอ้โหยิงไม่ทัน มันวิ่งเร็วอ่ะ นี่ไงน็อกไปก่อน ซ้ำเลยด้วยไม่ต้องเล่นนะเพื่อน เฮ้ยเอา ไม่น็อกเหรอ เมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะน็อกอะเลยปล่อยมือ ซ้ำเลยครับไม่ให้เล่น ถ้าเล่นเดี๋ยวจะเป็นปัญหากับเรานะ โอ้แม่ง มาแล้ว เออเป็นไงล่ะ เอาแตก
I'm dying.
เบอร์สามเราแตกไปแล้วครับ
Help me.
ปืนแม่ง reload โคตรนานไอ้บ้า เจ็บหรือยังวะไม่รู้แหละ ตัดสินใจแล้วก็ต้องมาให้สุดเสียงเท้าครับ เฮ้ยโอ้ย ทำไมตัวละครในเกมนี้มันวิ่งไปอย่างวะ อืม เหมือนจะบอทนะน่ะ บอทแหละ โอ้ my god ไม่น่าใช่บอทแล้วแหละ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยนาย นายนาย นายวิ่ง เฮ้ยเอาปืนมาปืนมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเพื่อนนายมาเนี่ย อืม เสียงปืนครับเอาไว้ก่อนชูเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่ แต่ตอนนี้เราขอเรียกเพื่อนเรากลับมาก่อนนะเดี๋ยวเราไม่สู้นาย <laughs> กลับมาเพื่อน
I'm recalling a teammate.
นายจงกลับมาสู่สนามรบซะนายจะวิ่งหนีสนามรบอย่างนี้ไม่ได้นะ
Thanks.
อืมเสียงเท้าข้างหน้า เดินแปลกๆนะเรา บอทนี่เอง ก็คิดว่าคน ได้ยินเสียงเท้าหลอนหมดแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อกี้มันผมเห็นนะ เฮ้ยอะไรแบบแบบ เฮ้ย นั่นเป็นคนนี่หว่าธงชาติไทยด้วย แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนเขาวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้หรอ เสียงเท้ามาอีกแล้วข้างหลัง บอดอีกแล้วว่ะไม่เอาบอดดี นั่นไง อะไรผ่านหน้า มันต้องมีพลังงานบางอย่าง แน่แน่ แน่แน่ๆ ตรงนั้นแหละสโมกอ่ะอย่างต่ำสองคน ใช่แน่นอนผมมั่นใจ ปะเพื่อนเอารถไปชาร์จมันดีกว่าก่อนมันจะชุบกันได้นะ นายไปไหมเนี่ย นายโอเคไปสองคน
Marked a location.
อุ้ย
Watch out!
<coughs> อย่างน้อยก็อุ่นใจกว่ามาคนเดียวนะ นะเพื่อน ยิงมัน เพื่อนเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ย อัศจรรย์นะเนี่ย ไอ้คนเดิมเลยนี่หว่า แต่มันอัศจรรย์ยิ่งกว่าครับเขาไม่เห็นเรานะ โดนเป้าวะน่าจะถึงพอดีแหละ อีกลูกหนึ่งไป เรามีเยอะ โอ้โหลูกนี้เลย นี่แหละจังหวะนี้แหละเขาหูดับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หูดับบ้าอะไรเกือบตายแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี้เล่นผีผามไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วเล่นเอาชัวร์ก็ได้นะกำเนตให้เขาตกใจก็ดักปาดก็ได้นะจริงๆอ่ะ ผมรีบร้อนไปหน่อยถ้าเจอคนยิงคมๆก็แตกนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเสียงปืนมัน โคตรดูเดือดเลยข้างหน้า เราจะโดนดักวงเป้าวะ อ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนายนายอยู่นอกวงนะได้ยินข่าวอ่ะ นายอยู่นอกวงนะได้ยินข่าวอ่ะนาย นายจะยิงอย่างนั้นไม่ได้ ตามได้เป้าวะ คงไม่มีเพื่อนเขาหรอกหวัง ไม่น่ามี ไปดีกว่า <laughs> มัวเช็คอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็เข้าวงไม่ทัน โอ้โหมันสวนมันสวน เอาดิเอาดิ โอ้มันซ้ำไม่ได้เหรอไอเนี่ย มันน่าจะอยู่เป็นตีแน่ๆนั่นไง คือโดนเล่นแล้ว คือโดนดักวงแล้วอย่างเงี้ย มันอยู่ตรงไหนกันวะนั่นไงสโมก โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเองนิดเดียวนะ ซ้ายก็มีขวาก็มี มันตี้เดียวกันเปล่าวะประเด็น ถ้ามันตี้เดียวกันนี่ซวยเลยนะเนี่ย โดนดักสามคนอย่างเงี้ย มันที่โล่ง โอ้โหวงบีบแล้ว เอาไงดีวะเนี่ยอ้าววิ่งก่อนผม ได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่าหล่อยแล้วนะนาย นายเอาคืนไปซะนะ อุ้ยเสียงเน็ต มาจากไหนมาจากไหน โหข้างหน้า โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย เหมือนล่อครับ อะไรปะน่ะ หินไอ้บ้าเอามีคน <laughs> มีคนหลังกำแพง เมื่อกี้ผม ออกตรงนี้ไม่ออกเข้าในบ้าน ถ้ากำเนิดเขาจะออกมาปาดเราเปล่าวะ ตรงนี้มันมีรูน่าจะยิงได้ ฮะ ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาไม่ได้ยิง headshot ไม่ใช่หรอ เฮ้ย เกินไปไหมเนี่ย มันไม่โดนหัวเลยนะ เดี๋ยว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 